ตัวผู้รู้มีอยู่แต่กายไม่มีปฏิบัติไปต่ออย่างไรครับ
อ๋อ คือญาณัญจะญาตัญจะไอ้คำว่าผู้รู้กับผู้ถูกรู้เนี่ยโดยมากทาง เกจิอาจารย์ทั้งหลายเหล่านี้หรือครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็จะมักจะพูดกันถึงตัวผู้รู้กับผู้ที่ถูกรู้ ศัพท์นี้มันมาจาก ทิฏเถทิฏฐธรรมตังภวิสติเป็นต้น คือเป็นการบรรลุของท่านพายะทารุจริยะ เมื่อเห็นจักเป็นสักว่าเห็นได้ยินจักเป็นสักว่าได้ยินถ้าแปลกันอย่างนี้นะเมื่อทราบจักเป็นสักว่าทราบถ้าเห็นก็แค่เห็นได้ยินก็แค่ได้ยินทราบก็แค่ทราบถ้าเห็นคือทวารตาได้ยินทวารหูทราบมีทวารจมูกทวารลิ้นทวารกายรวมกันแล้วก็รู้แจ้งก็คือทวารใจ คือในสูตรเนี่ยพระพุทธเจ้านั้นนอกจากแสดง6ทางก็มาย่อเหลือ4อันนี้รายละเอียดมันเยอะแต่คืออย่างนี้ก็แล้วกัน กรณีแห่งการที่ว่าการที่จะเข้าไปเห็นความจริงของกระแสชีวิตเนี่ยหนึ่งเห็นการเกิดดับสืบต่อของกระแสชีวิตที่เรียกสันตติ สองก็คือสามารถไปเจาะความเป็นกลุ่มเป็นก้อนของกระแสชีวิตนั้นน่ะจนสามารถแยกรูปธรรมรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณได้ ประการที่สามก็คือสามารถเข้าไปเห็นการทำกิจเช่นเวทนาทำกิจอย่างไรสัญญาทำกิจอย่างไรสังขารวิญญาณทำกิจอย่างไรปฐวีธาตุทำกิจอย่างไรเป็นต้น จนสามารถกระจายรูปธรรมและนามธรรมเป็นต้นได้ ไอ้ตัวที่เข้าไปรู้เนี่ยหมายถึงตัวสติความเพียรและปัญญา ไอ้ตัวเข้าไปรู้สภาวธรรมนี้เข้าไปรู้ไอ้ตัวที่ถูกรู้คือขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยคือถูกรู้ ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเอาเข้าจริงมันไม่มีสัตว์บุคคลเข้าไปรู้ไม่มีสัตว์บุคคลเป็นผู้ถูกรู้แท้จริงก็คือขันธ์ห้าเป็นตัวที่ปัญญาเข้าไปรู้ด้วยความเป็นทุกข์ กระแสที่ทำให้ขันธ์ห้าดำเนินไปคือสมุทัยเมื่อสติสัมปชัญญะเกิดขึ้นรอบรู้ทุกข์สมุทัยก็ไม่ปรากฏก็ไม่เกิดขึ้น ในจิตในขณะนั้น แล้วก็จุดมุ่งหมายก็คือการที่กิเลสดับแต่ขณะเขาเรียกตทังคนิโรธตทังคนิโรธตทังคนิโรธ แล้วก็การประชุม ปัญญาก็ดีความเพียรก็ดีสติแต่ละครั้งให้เกิดขึ้นนะเขาเรียกว่าอบประชุมมรรคเบื้องต้นงี้เป็นต้น ฉะนั้นคำว่าผู้รู้กับผู้ถูกรู้เนี่ยท่านขับเน้นตัวปัญญาที่เข้าไปรู้ กับรูปนามขันธ์ห้าที่ถูกรู้ ถ้าถามบอกว่าตัวผู้รู้ไม่ปรากฏ ก็บ่งบอกว่าสติมันหลุด สติมันหลุด หลับบ้างสลับบ้างสลึมสลือบ้าง สติมันหลุด ฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากจะไปกำหนดสภาวะธรรมที่ถูกรู้แล้วต้องกำหนดตัวญาณปัญญาที่เข้าไปรู้ด้วยถ้าอย่างนั้นจะเป็นสำคัญผิดว่าเราเป็นผู้รู้ เพราะไอ้ปัญญาที่เข้าไปรู้ก็ไม่ใช่เรา จึงต้องใช้ความรู้ ในปัญญาที่เกิดหลังๆไปรู้ปัญญาที่ดับไปแล้วปัญญาที่เกิดหลังๆไปรู้ปัญญาที่ดับไปแล้วเพื่อจะได้ไม่เข้าใจผิดว่าปัญญาเป็นเราเป็นอัตตาตัวตนของเรา จะละได้ทั้งตัวสภาวธรรมที่เข้าไปรู้และละได้ในตัวสภาวธรรมที่ถูกรู้เป็นต้น หลักการปฏิบัติเป็นแบบนี้